สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาได้ปะทุขึ้นอีกครั้งหลังมีรายงานว่าหน่วยปฏิบัติการด้านความมั่นคงของไทยเคลื่อนกำลังเข้าสกัดและรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ถูกมองว่าเป็นท่อปัญหาในพื้นที่ชายแดนที่ยังไม่มีข้อสรุปทางกฎหมายร่วมกัน การเคลื่อนไหวครั้งนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนในทันที ไม่เพียงในระดับทวิภาคีระหว่างไทยกัมพูชา แต่ยังสะเทือนไปถึงระดับภูมิภาค ASEAN และมหาอำนาจที่มีผลประโยชน์ซ่อนอยู่ในพื้นที่อินโดจีนมาอย่างยาวนาน ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นยังมาพร้อมกับแรงกดดันทางการเมืองภายในของทั้งสองประเทศ ทำให้สถานการณ์ครั้งนี้มีความซับซ้อนและอ่อนไหวเป็นพิเศษ รายงานระบุว่าท่อดังกล่าวถูกใช้เป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ของกัมพูชาในพื้นที่ชายแดน โดยอ้างเพื่อวัตถุประสงค์ด้านพลังงานท้องถิ่น แต่ฝ่ายไทยมองว่าเป็นการรุกล้ำพื้นที่อย่างไม่เหมาะสม และอาจถูกใช้เป็นฉากหน้าเพื่อขยายอิทธิพลในพื้นที่ที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ทำให้ฝ่ายไทยตัดสินใจส่งกำลังเข้าสกัดอย่างรวดเร็วเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์กลายเป็นเงื่อนไขทางการเมืองที่ยืดเยื้อเหมือนเหตุการณ์ในอดีต แม้ว่าการปฏิบัติการของไทยจะอยู่ในพื้นที่ที่ไทยระบุว่าเป็นของตน แต่ฝั่งกัมพูชากลับมองว่าเป็นการเข้าไปในเขตอธิปไตยของพวกเขาอย่างชัดเจน ท่าทีตอบโต้ของ Hun Sen นั้นรุนแรงและรวดเร็วเขาออกมาประณามไทยทันทีพร้อมเรียกร้องให้ ASEAN เข้ามาไกล่เกลี่ยและขู่ตอบโต้ด้วยมาตรการที่เหมาะสมหากไทยไม่ถอยกลับ การออกมาแสดงบทบาทเช่นนี้สะท้อนให้เห็นถึงแรงกดดันภายในกัมพูชาเอง โดยเฉพาะในช่วงที่รัฐบาลกำลังเผชิญเสียงวิจารณ์และจำเป็นต้องแสดงจุดยืนแข็งกร้าวเพื่อรักษาฐานอำนาจ ไม่เพียงเท่านั้นนายกรัฐมนตรีมาเลเซียอันวาอิบราฮิมยังออกมากดดันให้ทั้งสองประเทศรีบหาทางยุติความตึงเครียด พร้อมย้ำว่าปัญหานี้หากปล่อยให้บานปลาย อาจกระทบเสถียรภาพของทั้งภูมิภาค ความพยายามของอันวาถูกตีความว่าเป็นความต้องการแสดงบทบาทผู้นำ ASEAN ที่เข้มแข็ง แต่ก็สะท้อนถึงความกังวลว่าความขัดแย้งอาจถูกใช้เป็นช่องทางให้มหาอำนาจต่างชาติเข้ามามีบทบาทมากเกินไปในภูมิภาคที่ควรบริหารโดย ASEAN เอง อีกฝ่ายที่จับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิดคือจีน เนื่องจากกัมพูชาถือเป็นพันธมิตรยุทธศาสตร์สำคัญของปักกิ่ง ทั้งด้านการทหารโครงสร้างพื้นฐานและเส้นทางเดินเรือในภูมิภาคการเผชิญหน้าระหว่างไทยและกัมพูชาในเวลานี้อาจกระทบต่อแผนยุทธศาสตร์ใหญ่ของจีนในอินโดจีน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่จีนใช้เงินลงทุนจำนวนมหาศาล ทั้งในโครงการท่าเรือริมโครงการถนนและรถไฟรวมถึงฐานทัพที่ถูกจับตามองในระดับนานาชาติ สถานการณ์ครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องชายแดนเล็กๆแต่เป็นตัวแปรสำคัญที่สะท้อนการแข่งขันทางอำนาจใน ASEAN ไทยเองก็ต้องเดินเกมอย่างละเอียดรอบคอบ เพราะข้อผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจทำให้ความขัดแย้งขยายตัวแบบควบคุมไม่ได้ เหมือนที่เคยเกิดขึ้นระหว่างปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบเอ็ด ซึ่งนำไปสู่การปะทะทางทหารจริง และทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศตกต่ำลงอย่างหนัก ผู้เชี่ยวชาญได้เตือนว่าหากไม่มีการเจรจาอย่างจริงจัง ความขัดแย้งอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือการเมืองภายในของทั้งสองประเทศ ซึ่งจะยิ่งทำให้สถานการณ์คลุมเครือยาวนานขึ้นและยากต่อการแก้ไข นอกจากนี้ยังเปิดช่องให้มหาอำนาจเข้ามาแทรกแซงมากขึ้น อันเป็นสิ่งที่ ASEAN ต้องหลีกเลี่ยงที่สุดในช่วงที่ภูมิภาคกำลังเผชิญแรงกดดันจากการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลก สถานการณ์จึงอยู่ในจุดที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิด เพราะทุกความเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใด อาจส่งผลกระทบต่อสมดุลอำนาจในภูมิภาค และกำหนดทิศทางความมั่นคงของ ASEAN ในปีต่อไป